ทุกคนนี่ดอกเกตต้นเกตต้นไม้ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่เราอยู่ที่โรงแรม G House หัวหินนะมาจากรถไฟประมาณกิโลกว่าๆอันนี้เป็นต้นไม้สามสีเงินทองนาคตามฤดูเป็นไม้ที่หายากนะฮะเป็นไม้อนุรักษ์โดยสมเด็จพระพันปีหลวงนะที่ภาคใต้นาราเขาจะมีเยอะนะพูดถึงนาราธิวาสเรากินโรตีชาชักบางนารา รสมากทุกคนอร่อยมากนี่เดี๋ยวแซ่บนะฮะเดี๋ยวแซ่บต่อทุกคนจ๋าเลิศเลิศอวดอวดนะคาโรงแรมเลยอันนี้จะเป็นแกงไก่ฮะเรา take away มา แล้วก็เป็นโรตีแท้ๆอันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้นะฮะเพราะอะไรรู้ป่ะที่อื่นเรากินแล้วเรารู้สึกว่ามันจะเลี่ยนแจ๊แต่ที่นี่เขาแบบมีความกรอบมีความนุ่มแล้วก็มีความเป็นโรตีแท้ๆดูสิแล้วน้ำจิ้มอาจาดกินกับโอ้โหแบบเข้ากันสุดๆจริงๆเราไม่ชอบนะเราไม่เคยชอบโรตีแบบนี้แต่พอมากินของโรตีบางนารานี่สุดยอดยกนิ้วโป้งให้10 นิ้วเลยทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะเปิดซิงนะฮะนี่คือเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่กินโรตีกับแกงแบบนี้อินตราเดียอินเดียนนี่โท มินิโบโทรทัศน์มีตู้เซฟใครมีเพชรนิลจินดาสามารถเก็บได้เลยมานอนที่ G House นี่ มีตู้เซฟนิรภัยละหงรหัสลับตรงนี้จะเป็นโรงเรียนหัวหินสามารถที่จะไปวัดสุขสำราญจะไปวัดหัวหินเดินลงไปก็จะเจอตรงไปเรื่อยๆนะอย่าเลี้ยวซ้ายไปรถไฟถ้าไปรถไฟก็จะ1 กิโลกว่าๆแต่ถ้าตรงไปนะฮะก็จะเจอหัวหินจนกว่าจะเจอหัวหิน55ลงทะเลได้เหมือนกันนะฮะไปเรื่อยๆขวามือก็เป็นวัดหัวหินก็จะมีทะเลไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเจอหัวหิน51ก็เป็นร้านของโรตีชาชักบางนารานั่นเองทุกคนนี่ค่ะตอนเย็นๆทุกคนแต่เราไม่ได้ลงไปไหนเลยเพราะโรงแรมสะดวกสบายทำงานออนไลน์ไลฟ์สดทำหลักสูตรได้นิดๆหน่อยๆก็คุ้มแล้วทุกคนจ๋าเห็นทะเลไหมว้ายนั่นทะเลทั้งนั้นเลยทุกคนจ๋า ว้ายนั่นเส้นทะเล ทุกคนเห็นไหมนั่นทะเลทุกคนเรานึกว่าทะเลยังไปอีกตรงนี้ใกล้มากทุกคนจริงๆตรงนี้ถ้าเกิดตัดถนนตรงนี้เราวิ่งไปได้เลยทุกคนจ๋าลงทะเล โอ้ยหัวหินทะเลงามทุกคน ทะเลปังทะเลดังทุกคนจ๋าสวยมากทะเลสวยนักมวยดังแล้วไงต่อให้จบเร็วนักมวยดังพระราชวังงดงามแล้วอย่างที่บอกว่านักกีฬาที่นี่เขาไม่ใช่นักมวยนะจ๊ะมี นักฟุตบอลด้วยปิยพงษ์ไงปิยพงษ์ผิวอ่อนนั้นเขาเป็นคน อำเภอ ทับสแกทุกคนนะครับแต่ถ้าเป็นกุยบุรีก็จะเป็นเนี่ยฮะประวันรัตน์นาคสุริยะพิธีกรที่เล่นเรื่องขบวนการคนใช้อ่ะตลกตลกอ่ะทุกคนจ๋าแล้วก็ถ้าเป็นหัวหินก็ต้องโผนกิ่งเพชรนะพะเยาภูนทรัตน์ก็บางสะพานใช่ไหมเนี่ยทุกคนจ๋าเลี้ยวเนี่ยเราเดินตรงไปจะเป็นถนนชมศิลป์สามารถไปวัดสุขสำราญวัด ต้นอะไรนะต้นเขาต้นงิ้วมีต้นงิ้วอยู่ตรงนั้นด้วยทุกคนไม่พูดเยอะทุกคนจ๋าอย่างน้อยทุกคนได้เห็นหน้าตาความเป็นต้นดอกเกตต้นเกตเนาะเมื่อกี้ดอกสวยมากทุกคนเคยเห็นไหมเกิดมาไม่เคยเห็นใช่ไหมมีราวตากผ้าว้ายแต่แล้วเห็นกางเกงเราด้วยทุกคน นี่ค่ะทุกคนต้นเกตใบจะเป็นแบบนี้ ทุกคนจะมีมากเช่นอินเดียศรีลังกาบังกลาเทศแล้วก็เป็นเบอร์เมียนมาก็มีค่ะแล้วทำไมเอามาเป็นต้นไม้มงคลประจำจังหวัดประจวบก็ไม่รู้นะอาจจะมีเยอะไงเขาจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะทุกคนแต่โตช้าดูดอกใบเขาสิ ดอกสวยเนาะ คือใครมาหัวหินนะ บอกได้เลยนั่งรถไฟมาง่ายมากเดินมากิโลกว่าๆอ่ะไม่อ้อมค้อมกิโลกับ500 เมตรทุกคนก็จะถึงโรงแรม G House ใกล้กับโรงเรียนหัวหินมาตลาดตาลเดี่ยวตรงที่ของกินเยอะเดินลงทะเลได้ประมาณ1 กิโลครึ่งเหมือนกันโดยประมาณไปทางนั้นนะฮะหัวหิน51ที่บอกว่าเป็นร้านของ เนี่ยใช้มือเลยนะทุกคนเวลากินน่ะไม่ต้องแบบเขาจะมีส้อมเล็กๆให้เราปักได้แต่ถ้าเกิดเราอยู่บ้านอยู่โรงแรมแล้วเนี่ย เราต้องสามารถจะกินอย่างนี้ได้เลย อร่อยเวอร์ เนี่ยทุกคนส้อมแบบนี้ไง ไม่เคยเห็นดอกเกดไหม ดอกเกดสวยนะเขาบอกว่าออกลูกเป็นเหมือนละมุดสีดากินได้นะลูก เขาบอกอร่อยนะลูกของลูกเกดอ่ะ แต่ไม่ได้ลูกเกดที่ทำจากองุ่นนะอันนั้นมันอีกแบบหนึ่งเป็นลูกเกดเป็นชื่อต้นผลไม้ประจำจังหวัดเป็นไม้มงคลของจังหวัด เมืองสามอ่าวแห่งนี้ทุกคนอร่อยมากเวอร์ แล้วก็พระพุทธเจ้าเนี่ยหลังจากที่ตรัสรู้นั่งตรงใต้ต้นโพต้นจิกอะไร7 วันใช่ไหมท่านก็เปลี่ยนมานั่งที่ใต้ต้นเกตนี่แหละปีที่มาด้วยนะต้นเกตเนี่ยเป็น ต้นไม้ใน พุทธกาลด้วยนะทุกคนไม่ธรรมดานะจ๊ะ อร่อยมาก ทุกคน เคี้ยวถูกหอมแดงมีพริกความเผ็ดหน่อยๆเปรี้ยวๆ โคตรฟินเลยทุกคนจ๋า เลิศมาก <coughs> เห็นไหม มันนอนที่ G House ทำให้เราได้เจออะไรดีๆ ได้ ไปวัดในที่ที่มนุษย์มนาเขาไม่มีโอกาสได้ไปกัน เมื่อเช้าก็ไปวัดมา2 วัด อีก2 วัดอยู่ติดกันแต่ไม่ได้เดินเข้าหาทุกคนเพราะไม่มีเวลา ต้องไป ซอยหัวหิน51ค่ะ ลงทะเล เพื่อจะไปเนี่ยค่ะ ร้านที่กำลังกินอยู่ร้านอะไรนะ โรตีชาชัก จำได้ใช่ไหมบางนาราอย่าเข้าผิดร้านนะเธอ อร่อยมาก ชาเขาเป็นชาแบบชาชักเขาอร่อยเวอร์ นะฮะบางนารานี่จะเป็นแบบโรตีกรอบแต่ท่านี้เป็นแบบ ทะลักไส้ทะลัก เรานี่ก็ขยันทำคลิปเนาะ นายทุนคนไหนสนใจทำชีวิตหนังนะฮะทำหนังเกี่ยวกับชีวิตยูทูบเบอร์สนุกสนุกมีมุมที่แบบประทับใจมีมุมที่แบบ ลุ้นกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ ลุ้นขี้แตกขี้แตนกับความสวยงามงดงามระหว่างการเดินทางบอกได้เลยนะนายทุนเรากำลังต้องการทุนสนับสนุนสร้างหนังรับรองค่ะสนุก คนไทยได้ดูแล้วจะแบบจะประทับใจ อร่อยมาก เรามีช่อง TikTok ด้วยนะช่องใหม่ เมื่อกี้ทำคลิป ใส่เพลงพี่แหวนทิติมาก็เป็นคนประจวบนะฮะที่ร้องเพลงอะไรนะ ฟ้ายังต้องมีฝนพรำ เรามีเราใช่ไหม อาจจะเป็นคนนี้เคยได้ยินใช่ไหม พี่แหวนร้องเพลงเยอะมาก อร่อยมาก ทุกคนถ้ามีเวลาก็ไปขึ้นเขาช่อง อันเนี้ยเขาหินเหล็กไฟเขาบอกว่าจะเห็นมุมสวยมากนอกเหนือจากจะไปแถวตลาดไดโนเสาร์วัดอะไรนะวัดเขาน้อยอ่ะที่ขึ้นไปดูวิวได้อ่ะตรงนี้จะมีอย่าไปสับสนเขาช่องกระจกนะเขาช่องกระจกเขาจะอยู่ไหนฮะ อยู่ ตัวเมืองประจวบเมืองสามอ่าวไปอ่าวมะนาวอ่าวน้อย แล้วก็อ่าวประจวบอยู่ที่นู่นแต่ที่นี่จะมีเขาอะไรเขาตะเกียบที่นี่จะเป็นเขาตะเกียบนะฮะแต่เขากระจกจะอยู่ในตัวเมืองแต่เขาตะเกียบอยู่ที่หัวหินทุกคน ก็หาทางไปได้เลยทุกคนจ้า ท่านอย่าสับสนที่นี่จะมีเขาเยอะนะฮะอย่างที่บอกว่า เขาต้นงิ้วที่มีผู้ใส่ยักษ์เมื่อเช้าเราก็ไปใช่ไหม วัดเขาเกตเหรอวัดต้นเกตอันนั้นน่าจะมีต้นเกตเนาะเราน่าจะไปอ่ะมีเวลาไหมยังไม่ทันแล้วมั้งนี่จะมืดแล้ว อยากจะไปดู วัดเกตหรือวัดต้นเกตเนี่ยจะมีต้นเกตไหม เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดไง ของจังหวัด เมืองน่าอยู่แบบนี้ นะฮะใครจะไปรู้ว่าต้นเกตดอกเกตหน้าตายังไงได้ถ้ามีจะได้ถ่ายลงอวดให้ดูไง ไปที่ร้านมาแล้วนะจ๊ะอร่อยจนต้องเทคเอาไว้มา น้องที่ร้านน่ารักมากน้องที่ทำโรตีอ่ะโคตรเป็นมิตรเลยเขาเป็นคนที่แบบ ดูแลลูกค้าเก่งแล้วก็ดู ไม่มี แบบเป็นคน ใจบริการนะฮะ ทีมงานเขาโอเคเลยนะ น่ารัก อาหารเลิศ ทีมงานดีบริการดีอันเนี้ย คือเสน่ห์เลยแหละชาวโลกจะต้องหลงรักแน่นอน อร่อยมากอร่อยอะอร่อยมาก เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะทุกคน